คือต้องระมัดระวังตัวเองก่อน
มูลนิธิสื่อสร้างสุขร่วมกับอีสานโคแฟคจัดเสวนานักคิดดิจิทัล ครั้งที่ สามสิบเอ็ด บทบาทของสื่อและอินฟลูเอนเซอร์ต่อการรับมือข้อมูลเท็จเพื่อสร้างสันติภาพและความปลอดภัย วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ห้องประทุมวันชั้น ห้า โรงแรมสุนีแกรนด์ อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี มูลนิธิสื่อสร้างสุข ร่วมกับอีสานโคแฟคจัดเสวนานักคิดดิจิตอลครั้งที่ สามสิบเอ็ด บทบาทของสื่อและอินฟลูเอนเซอร์ต่อการรับมือข้อมูลเท็จเพื่อสร้างสันติภาพและความปลอดภัย เปิดพื้นที่ให้ทุกฝ่ายไม่ว่าจะเป็นรัฐ สื่อ อินฟลูเอนเซอร์ หรือประชาชน มีส่วนร่วมแลกเปลี่ยนความร่วมมือจะเกิดขึ้นแทนความแตกแยก การสร้างวัฒนธรรมสาธารณะใหม่ที่ตั้งอยู่บนความเป็นธรรม โปร่งใส และการอยู่ร่วมอย่างสงบในสังคมประชาธิปไตยอย่างแท้จริงโดยในช่วงเช้าเป็นการประชุมโต๊ะกลม โดยคุณสุพิญญา กลางนรงค์ ผู้ร่วมก่อตั้งโคแฟคประเทศไทย ปาฐกถาเรื่องการรับมือข้อมูลเท็จ เพื่อสร้างสันติภาพและความปลอดภัย โดยนายแพทย์นิรันดร์พิทักษ์วัชระ ประธานมูลนิธิพิทักษ์ธรรมชาติเพื่อชีวิต การประชุมโต๊ะกลมประเด็นความกังวล และการรับมือข่าวลวงเลือกตั้ง รู้ทัน Hate Speech ถ้อยคำสร้างความเกลียดชัง คู่มือฉบับประชาชนและในช่วงบ่ายเป็นการเสวนานักคิดดิจิตอลหัวข้อบทบาทของสื่อและอินฟลูเอนเซอร์ต่อการรับมือข้อมูลเท็จ เพื่อสร้างสันติภาพและความปลอดภัย วิทยากรโดยคุณสุดชัยเจริญมุขยนันท์ผู้ก่อตั้งอุบลคอนเน็ก อาจารย์นภาพันเพ็ง ประธานมูลนิธิสื่อสร้างสุข อาจารย์อังคณาพรหมรักษา คณะวิทยาการสารสนเทศ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์วศินทร์ปั้นทอง คณะรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ระวี ตะวันธรงค์ ที่ปรึกษาสมาคมผู้ผลิตข่าวออนไลน์ ดำเนินรายการโดยคุณประเทศธาระ จากสำนักประชาสัมพันธ์ที่สอง อุบลราชธานี
ครับลุกไหมครับลุกไหมครับ
เชิญครับเชิญด้านหน้าเลยครับผมถ้าเผื่อท่านไม่ลุกก็แสดงว่าโลกไม่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ครับตัวนั้นเอง
ลุกมาไหมครับ